ค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ วันนี้มาพบกับขนมห่อใหญ่จากเกาหลีนะคะ อันนี้เป็นขนมอบกรอบรสข้าวโพดย่างนะคะ ก็น้ำหนัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม แปดร้อยหกสิบห้า กิโลแคลอรี่นะคะ นี่ราคา สองพัน วอน หกสิบ บาทไทยนะคะ ซื้อที่ร้านสะดวกซื้อ ซี ยู นะคะ ซองนี้เป็นซิปล็อกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูข้างในกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันข้างในกันนะคะ เห็นกันไหมเอ่ย ชิ้นเป็นแบบนี้นะคะ เรามาชิมกันดีกว่าค่ะ กรอบดีค่ะ ก็รสชาติมันจะกรอบหอมๆ หวานๆนะคะ เค็มนิดนึง อร่อยดี ขนมบ้านเราหารสชาติแบบนี้ไม่ค่อยมี แต่มันจะหอมข้าวโพดมากเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆไปที่เกาหลีนะคะ ก็ลองซื้อมาทานกันได้นะคะ ราคาก็ไม่แพง ซองก็ใหญ่ ก็วันนี้นะคะ จบแค่นี้ค่ะ